นั่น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 เห็นโตแล้วเห็นโตแล้วครับ เห็นโตแล้วครับ
<laughs> อู้โอ้ยแล้วแรง ครับสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับ <laughs> มื้อนี้ออกหมายมา ว่านแหครับนะ <laughs> มาตกกุ้งมื้อวานนี่ก็เห็นหมองว่านแหครับปลาขึ้นโอ้เป็นตาว่านแหหลายก็เอามาลองเบิ่งครับกับพี่โยสองคน ครับบ่รู้ว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวเนาะ รอติดตามรับชมครับมืดอีกเช่นเคยครับขออภัยนะที่ เขามารับชมนะครับผม ในความมืดนะครับ อาจจะถ่ายทำบ่ค่อยดีปานใด <laughs> เห็นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งผลงานครับผม
อีกคน
นี่ครับนั่นน่ะ แหนี่ก็ประมาณ9ศอก10ศอก10ศอกล้มเผานะครับแห ก็ได้กินปลาไปหลายเติบแล้วครับนี่ <laughs> รอเบิ่งเดี๋ยวที่ให้พี่โยเรา ประเดิม
โอ้ปลาเฮ็ดดิ
อ๋อ <laughs> นึกว่าสิวัน
ซื้อให้
โอ้ย โอเคครับเดี๋ยว
เสื้อ
ขออนุญาตว่านแห โอเคครับนานาว่านลงเรียบร้อยเดี๋ยว ให้พี่โยเฮาให้เนาะ ผมนี่เป็นคนถ่ายคลิปให้นานาเบิ่งครับ ไฟก็บ่ค่อยแจ้ง
บ่ตึบ
เอา รุ่นครับรุ่น บาทแรก <laughs> เป็นจังใดเนาะบาทแรกนี่
มันบ่มีเหล็กบ่
บ่เกี่ยวดอก โอ้ยวางเปล่าครับ บาทแรก <laughs> บาทแรกวางเปล่าเลย โอ้ชมบาทสอง มา บาทที่สองครับมา
บ๊ายบาย
มีตัวปะเนาะ
ไม่บินเลยว่ะ
<laughs> เป็นน้ำข้นห่าววะนี่ <laughs> โอ้ยห่าวสูงโพดว่ะ
ว่าอยู่
โอ้ซูซูกิซูซูกิ โอ้ยโอ้โคโรไดครับโคโรได
โอ้โหคือคุณรู้ได้เอง
โคโรไดครับ เป็นจังใดว่าแล้ว โคโรไดครับ
เป็นคนห้าวเด้งไดเป็นคนห้าวเด้งได
เนี่ยครับโอ้โคโรไดโตใหญ่เลย โอ้
ปลาบ่ได้โอ้โทรศัพท์มากขึ้น
มันมันครับมันมัน
ถ่ายรูปกัน
เอาจับดูปลา จับโชว์หน้าดู อย่าเพึ่งถ่ายรูป <laughs> จับโชว์กัน เห็นมันเห็นกันชัดไหมโอ้เนี่ยครับ แต้มแรกครับโอ้ มันของแสบเลยเนี่ยครับนั่นน่ะปลานี่ คล้ายๆปลานิ้นบ้านเฮาครับแต่แสบครับ แสบกว่าปลานิ้นอีก
บ่น่าสิเอา
บอกเลย
นี่มาใส่มันบ่ตายเนาะ
โอเคเดี๋ยวรอ รับชมบาทต่อไป <laughs> รุ่นครับรุ่นครับ
เอาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มื้อนี้หาอยู่หากิน
<laughs> ตัวนี้ตัวหน่อยแค่นั้นแหละ แกก็ขาดหลายหลายครับนั่นน่ะ
เอา นั่นน่ะขอให้อยู่เด้อ
อันนี้ยัง
หันเห็นโตแล้วเห็นโตแล้วครับ
หนักนะครับ ขึ้นหนักนะครับ
เห็นโตแล้วครับ
โอ้โหซูซูกิ ซูซูกิสองตัวครับสองตัว
เอา
โอ้ยหลุด โอ้ยบ่หลุดบ่หลุดได้สองเลยครับ <laughs> โอ้ย
ครับได้แล้วครับนี่ ครับได้แล้วครับนี่
ซีแบทครับ
ครับโอ้โอเคโอเค
<laughs>
บ่เสียเที่ยวครับนี่
โอ้ย มันโอ้ยหูวิธีแล้วเราต้องวัน
มัน
ขึ้นทั้งพี่ นี่ครับนั่นน่ะเขาเอิ้นปลาซูซูกิครับหรือ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น sea bass นะครับ นี่ คล้ายๆปลากระพงอ่ะ
ครับ
นี่เป็น sea bass นะครับนี่แต่อีกไอ้ ถ้าเป็น black bass นั่นก็สิเป็น
เด้ปลาตะเพียนน้อย
ฮะ โอ้ยปลาการ์ตูน <laughs> นั่นอีปูก็ได้ ปูมาครับ
โอ้ปลาการ์ตูนน้อย
โอเคโอเคมันโม่บาทนี่ โอ้
ปลาการ์ตูนน้อยนี่
วานมา หลายบาทเติบแล้วครับนั่นนะโอ้ยปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนน้อย <laughs> ไป
<laughs> ปล่อยปล่อย ตัวใหญ่ขึ้นมาเด้อ โอ้ย วานเลยป่าบ่ <laughs> วานกลับมาคือได้เหรอ
โอเคครับโอเคครับมื้อนี้ ได้แล้วครับได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
ได้แล้วคนละตัว คนละตัวสองตัวแล้ว เอา เราชมบาทต่อไปครับนั่นน่ะ
ปูไปไว้ เอาละครับเอาละครับ
ที่ดิ่งคอยเลย ดูว่าน้ำพัดเห ดีด โอ้ยเมืองทรงเราคือสิบ่คือมีแต่บอกหอยครับ ฮะฮะฮะ รุ่นรุ่นรุ่น เอ้ยครูใดครูใดป๋า เปิดไฟ
เปิดไฟไงไฟมันดับ
เอ้า ครูใดไง
โอ้โหเดี๋ยวเปิดไฟ
เปิดไฟกล้องผมไม่เห็น
โอ้ ไฟมันดับไหม
เออว่าอยู่ต่ำติดติดติดกับนั่นน่ะเห็นบ่เนาะเนาะไฟบ่แจ้ง ไฟผมทานเบิดเออไฟยังแจ้งอยู่
เอาได้คนละโตแล้วครับ อันนี้ ทำกันหนึ่งเนาะ ตัว
นี่ครับ
น้อยตัวนึง
ปลานิล ปลานิลปลานิลทะเล
นี่ทะเล
โอ้ย
มาแล้วครับ
มาละมาละ
มาแล้วครับมันมาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลากำลังขึ้นปลากำลังขึ้นน้ำมันลง
มาแล้ว มาครับมาแล้วครับนี่
หมดละโอ้ยหมดละ
นี
โคโร่ไดครับ ไซส์งามๆโอ้ไป เก็บใส่ถุง โอ้มีนั่นเนี่ย โอ้
มาให้เจ้าให้
ปลาใหญ่ครับ นั่นน่ะโอ้ นี่ครับเพิ่งได้ขึ้นมา โอ้ย โอ้มียังปลาไว้หั่นละ นี่ครับโอ้ อันนี้ปลาบุระแล้วก็ ซูซูกิตัวหนึ่งจีใจ โอ้ได้สองตัวอีหลีขอสองตัว เออ ไม่ได้พี่โย
แหกถุง แหกถุง
อู้ โอ้ยแล้วแรง แล้วง่ายพร้อม แล้วเศร้าพร้อม โอ้ย ว่าสิบ่ได้โตแล้วครับนั่นน่ะ เดี๋ยวสิว่านอีกจักบาทสองบาทเดี๋ยวก็สิกลับแล้วครับ เดี๋ยวรอชมผลงาน
เข้าหุ่น
โอเคครับนั่นน่ะก็ ว่านเบิ่งไป 2-3 บาทบ่มีโตครับ พากันกลับบ้านแล้ว เบิ่งผลงานครับ เอ้า ผลงานเฮาไปใส่เบิด มีแต่ในกูถังนี่บ่ โอ้เดี๋ยวเห็นมันน้อนี่นะ
โอ้เลี้ยงสิ
ปลาบูล่าครับ ทางเอาเดี๋ยวยกทางออกมา โอเคครับนั่นน่ะกับผลงานที่ได้ครับปลาใหญ่ 1 2 3 4อันนี้ตัวน้อยนะครับ <laughs> 5 ตัว 6 ตัวครับตัวนี้ครับโอ้ยดิน โบระนะครับนี่ ปลากระบอกครับ อันนี้ ปลาคุโรไดนะครับ2 ตัว พอดีเลยได้คนละตัวอันนี้ปลาซูซูกิครับหรือซีแบทครับ ได้2 ตัวกับอีกตัวหนึ่งอยู่น้อยๆเป็น3 ตัวครับ โอเคครับ ปูครับ ปูมาครับ <laughs> ติดแหขึ้นมาพี่โยก็เลยเอากับกุ้ง โอ้กุ้งตัวนี้ตายหมดละกุ้งหวานครับกุ้ง เทมปุระเขาว่า กุ้งใหญ่ผม โอเค คลิปนี้ก็โอ้ยเจ็ดแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ถือว่ามันไม้ครับนะก็พอได้อยู่ได้กินครับ โอเคครับสำหรับน้าๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากติดตามช่องบ่าวเจแปนไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับผม
อ๋อมันเป็นหยัง โดน
โอ้เป็นแผล โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาน้าๆไปเพียงเท่านี้ครับผม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ